นะพี่น้องเอ้ย มาเปิดคลิปยามกลางเว็น ฝายบ้านกุดเป่ง EP ที่ 95 มาฮอดยามเว็นพี่น้องเอ้ย เลยมาเฮ็ดคลิปยามเว็นแหน่ ตาย้อนแสง มากับไผดอกประธานพุ่น พี่น้องประธานอยู่ใต้ เพิ่นนั่งอยู่ใต้ ประธาน ถ่าย FC แน่นี่ พู้นเพิ่นอยู่ใต้พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นยกโป้เลยพี่น้องเอ้ย อยากย้อนแสงแน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะฝายบ้านกุดเป่ง อำเภอคำเขื่อนแก้ว โอ้ มากับไผดอก มากับประธาน มากับนางเอกประจำช่องนี่แหละพี่น้อง เอา ทักทาย FC แน่นี่ นางเอกประจำช่องพี่น้องเอ้ย EP 95 นี่ก็ได้เฮ็ดกลางเว็นนี่แหละพี่น้อง หมาย อยากย้อนแสงนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ย ไคแน่แต่มาฮอดยามกลางเว็น พอได้เฮ็ดคลิปกลางเว็นแน่พี่น้องเอ้ย ฝายบ้านกุดเป่งนี่เนาะ แม่นบ่ แม่นเด้เนาะ กุดเป่งที่แม่นคำเขื่อนแก้ว แล้วเซียนเบ็ดเพิ่นพี่น้องเพิ่นย่างมาอยู่ นะ ไปหาไปไกลเบิ่ง เบิ่งยายไก่ ยายไก่ ทักทาย FC แน่นี่ ครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่เบิร์ด หาอยู่หากิน ปลาเฮาหนีบ่มีปลาเฮาเลาะ ตามสไตล์ของพ่อใหญ่เบิร์ดครับ
<laughs> นี่คำขวัญพ่อใหญ่ไก่ครับพี่น้อง ฝายบ้านกุดเป่งนี่เนาะ เอากุญแจรถ
คือบ่เอาไว้ เอาไว้หั่นละ
ย้อนแสงนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เซียนเบ็ดเพิ่นก็มีหลายคนอยู่ มีฮอดเซียนเบ็ดผู้หญิงเด้อพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเด้อลูกหลานเอ้ย <laughs> ผู้เซียนเบ็ดเพิ่น ขออนุญาตถ่ายนี่เด้อครับ ผู้เพิ่นมันนะพี่น้อง เพิ่นเบิ่ง โอ้ย ย้อนแสง เพิ่นได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง อุ้ย ปลา เอ้า EP 95 นี่ก็อยู่บ้านกุดเป่ง แม่นบ้านกุดเป่งนี่เนาะ แม่นกุดเป่งบ่ครับนี่
เย็บ แม่น แม่นบ่
กุดเป่งคำเขื่อนแก้วเด้เนาะ ฝายบ้านกุดเป่งพี่น้อง เบิ่งหมายพุ่น อยากย้อนแสงนี่เด้อ มันแดดทั้งพุ่นพี่น้องเอ้ย เอ้า ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย EP 95 แม่บ้านเพิ่นก็หมานแน่แล้วล่ะ แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเปิดกล้องแม่บ้านหมานเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้หลายแต้มแล้วล่ะพี่น้องเพิ่น เอ้ย เปิดกล้องมาเพิ่นก็หมานปั๊บโลด ได้ประมาณ 10 กว่าตัวแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าผมก็เห็นปลามันกินจัด ผมก็เลยเอากล้องมาเปิด ทีแรกว่าค่ำจักหน่อยจั่งสิเปิดกล้องเอา เอา 95 นี่ก็อยู่บ้านกุดเป่ง ฝายบ้านกุดเป่งพี่น้อง หมายเพิ่น เซียนเบ็ดเพิ่นก็หลายคนอยู่ มานำกันกับประธานแน่ ไปไกลแน่ กับนางเอกประจำช่องนี่แหละครับ นะ EP 95 ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย บ้านกุดเป่ง ฝายบ้านกุดเป่ง ของว่ะ มาพี่น้องเอ้ย แม่บ้านแล้วขึ้นมาแล้วพุ่น เอ้ย เห็นบ่พี่น้องพุ่น โซ่กล้องในเท่า มันใกล้กันบ่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย มันแดดนะพี่น้องเอ้ย นี่ ของผมถืกบ่เบิ่งพุ่น ถืกที่บ่ถืกบ่พี่น้อง มันของเบ็ดของ โอ้ย ตัวปลาพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น โอ้ ปลากระแยงพี่น้อง ยามกลางเว็นมีแต่ปลากระแยงไว้ต่อย เอ้า EP 95 ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เปิดกล้องผู้ละตัวสองตัวแล้วล่ะ ได้แน่เลยนะพี่น้องเอ้ย เห็น เอาอีกแล้วพี่น้อง แม่บ้านเอาอีกแล้วพุ่น เห็นบ่ปลายเบ็ดเพิ่นย่องๆๆๆๆอยู่พุ่น นั่งอยู่ข้างๆกันพี่น้องเอ้ย มันแดดแฮงหลายพุ่น เห็นมันขึ้นมาละ เพิ่นหมานคักเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้แน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย 10 กว่าตัวแล้วหรือ 20 ตัวเนี่ย คือ เอ้า บ่ทันพี่น้องเอ้ย คาลม เบิ่งปลายเบ็ดซะกันพี่น้องเอ้ย กลางเว็น <laughs> เดี๋ยวปล่อย แม่บ้านจะเอาปลาใส่ป๋องเหยื่อใส่พี่น้องเอ้ย เอ้า ใครแน่แต่ได้เฮ็ดกลางเว็นแหละ EP นี่อยู่บ้านกุดเป่งพี่น้องเอ้ย มาฮอดกลางเว็น พ่อใหญ่ไก่พามากลางเว็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าฝายบ้านกุดเป่งปลากิน เพิ่นว่ากินยามกลางเว็นก็เลยพากันมากลางเว็นเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าคือบ่มีตัวงามแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวน้อยๆ เอ้า EP 95 นะครับ หาตกปลากดคือเก่าละ ป๋าเบิร์ต หาอยู่หากินพี่น้อง เอ้า เห็นบ่พี่น้อง ปลายเบ็ดพุ่น เห็นบ่พุ่น แดดมันจะย้อนแสงเลยพี่น้อง ข้างในจะมีร่ม เอ้ย มีร่มบังไว้ เห็นบ่พี่น้องพุ่น ปลามาอีกแล้วตัวหนึ่ง อยู่ไสล่ะ ตัวปลา แกงนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่สมกันแม่บ้านเอาอีกแล้วพี่น้องพุ่น เห็นบ่ แต่ว่าย้อนลงเพิ่นปั๊บเอาปั๊บเอาพี่น้องเอ้ย เอ้า ติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แม่บ้านเอาอีกแล้วพี่น้อง มึงหมานคัก หมานแม่นคัก แม่นแม่บ้าน เบิ่งปลายเบ็ดเพิ่นพี่น้องเพิ่น เอ้ย ปลาดีดขึ้นมาเขาแล้ว กินนะ
น้อยปานคือจะเด็กมันหัวลูก
<laughs> แม่บ้านว่ามีแต่ปลาตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย กลางเว็นมันแนวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า 95 ที่บ้านกุดเป่ง ฝายบ้านกุดเป่งพี่น้องเอ้ย เอ้า แกงนี่เด้อกล้องก็ได้ หมุนเบ็ดพี่น้องเอ้ย กลางเว็นพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใด แฮงย้านกล้องตัด แม่บ้านเอาอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นหย่อนลงหั่น ผมทันได้ใส่ เพิ่นแหย่หย่อนลง เพิ่นปั๊บเอาปั๊บเอาพี่น้อง เพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นปลายเบ็ดเพิ่น เอ้ย ตัวปลาปั๊บเอาปั๊บเอาอยู่พี่น้องเอ้ย หมานคักแม่นเพิ่น เอ้อ บ่ทันอีกละ บัดปลาคาแต่ร่มพี่น้องเอ้ย บ่เอากั้งร่มไว้บ่ได้ แดด แดดแฮงหลายพี่น้องเอ้ย แดดเป็นแจ่มเป็นแจ่มพี่น้องเอ้ย แดด จั่งใดแดดคักแดดแน่แท้พี่น้องเอ้ย เอ้า พุ้นบ่ปลาตอดต้องแก๊กแก๊กแก๊กพี่น้องเอ้ย ปลาส่วนมากกลางเว็นมีแต่ตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ค่ำจักหน่อยไปละคือสิมีแต่ตัวใหญ่ๆ ฝายบ้านกุดเป่ง กุดเป่งคือสิแม่นคำเขื่อนแก้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เอ้า หุบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กล้อง เอ้า <laughs> โอ้ย เห็นลมหุบ พุ้น เพิ่งแม่บ้านได้อีกแล้วพี่น้อง พุ้น เอาขึ้นมาอีกแล้วพุ้น เอ้ย ตัวหนึ่ง ตัวปลาวะ ตัวน้อย ตัวใหญ่สมกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็นจั่งใด ฝายบ้านกุดเป่งมันมีแต่ตัวน้อยๆ แต่พี่น้องเอ้ย เออ พอดีนะ เอาหาปลาไปตากแห้งพี่น้องเอ้ย ไว้ทอด บ่ค่อยเห็นหน้าปานใดเด้อ อยากเห็นแต่ร่มพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าบ่กางร่มบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันแดดแฮงหลาย คันถ่ายไปก็สิย้อนแสงอีกที ก็เลยเอาร่มบังไว้พี่น้อง เอ้า 95 นี่ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ตามกันไปยาวๆ เบิ่งนะพี่น้อง แม่บ้านเอาอีกแล้วพุ้น พุ้น พุ้น แกงหน้าแกงหลังขึ้นมาพี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ ปลาเบิ่ง เออ มีแต่ปลาตากแห้งพี่น้องเอ้ย พอดีนะ ปลากดตากแห้ง สั่งเด้อ เอฟซี ไผอยากได้ ปลากดแผ่เอือบตากแห้งอย่างดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้างวดตัวหน่อยเอาไปตากแห้งพี่น้อง เอ้า อีพีนี่ก็ได้เฮ็ดกลางเว็นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมากล้องสิฮ้อนนี่พี่น้อง แดดแฮงหลาย เออ พี่น้อง อีกตัวหนึ่งนะ เห็นบ่ วู้ แดดย้อนแสงพี่น้องเอ้ย แดดแฮง เนี่ยเบิ่งกล้อง หน้ากล้องก็บ่เห็นหุ่ง ถ่ายลงผอกลงพื้นไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน ปลดปลากันพี่น้องเอ้ย แดดแฮงหลาย เบิ่งปลาพี่น้องพุ่น ตัวน้อยตัวใหญ่สมกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า EP ได้เฮ็ดกลางเว็นนะพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดนะ อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เกาะข้างเกาะแอวมันมาเลยพุ่น เห็นบ่พี่น้อง ตัวปลา ใส่ล่ะ โอ้ ดีอยู่พุ่น เกาะข้างเกาะแอวพี่น้อง ตัวงามอยู่ตัวนี้ เกาะหางมันพี่น้องเอ้ย มันแดดแฮงหลายพี่น้อง ก็เลยได้มาอันเข้าฮ่มร่มนี่ล่ะ คันบ่มีร่มคักปานหยังเลยพี่น้องเอ้ย แดดน่ะ เอ้า EP นี่ 99 นี่ก็ได้ เอ้ย 95 พี่น้องเอ้ย ฝายบ้านกุดเป่ง ทั้งพี้ล่ะ ทั้งยโส ทั้งคำคุณแก้ว พี่น้องเอ้ย นะ พี่น้อง เอาปลามาแช่ มันแดดหลาย ย่านปลาเน่าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เทปลาลงพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ เบิ่งปลาพี่น้อง มันแดดแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ฝากเอามาแช่ ย่านมันเน่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเอากระตะอันตะกร้าใส่เทิงหลังน้ำแข็ง ปลามันสิสดดีพี่น้องเอ้ย
เอามาแช่เสยพุ่น
พ่อใหญ่ไก่เพิ่นก็เอาปลามาแช่เลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเจ้าเบิ่งแช่เบิ่ง
บ่แช่ดอก อยากอายเพิ่น ตัวท่อนี่ก้อยนี่ มันก็ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
ไป
เอาตัวใหญ่ที่ตอน
เบิ่ง เบิ่งของพ่อใหญ่ไก่พี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้
โอ้ย ตัวใหญ่
เจ้าก็ตัวใหญ่คือกันนั่นล่ะ
บ่แม่นดอก เถียงกันติ
เอ้า 95 นี่ล่ะ เอาปลามาแช่ก่อนพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็สิตกต่ออยู่ดอกพี่น้อง กล้องฮ้อนแฮงหลาย ย่านได้ถ่ายซ้ำนี่อยู่พี่น้องเอ้ย ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าได้หน่อยหรือได้หลาย เพราะว่ามันถ่ายกลางเว็นก็แดดแฮงโพดโล
ทีมงานหาอยู่หากินของพ่อใหญ่เบิร์ด <laughs> พ้อปลาเฮานี้บ่มีปลาเฮาเลาะตามสไตล์ของเราหั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย กล้องมันบ่ถนัดปานใด บื้อ เพิ่นแช่ปลา พ่อใหญ่ไก่ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ตามสไตล์พ่อใหญ่เบิร์ด หาอยู่หา
ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้อง EP นี่มันจักสิเป็นจังไดล่ะเบิ่งนั่น นี่ไคแน่อยู่ ตกอยู่ประมาณ 30 นาทีนี่แหละพี่น้องนี่ ขอไปปิดคลิปกันอยู่บ้านซะพี่น้อง ฝายบ้านกุดเป่ง อำเภอคำเขื่อนแก้ว ยโสธร แม่นบ่พี่ไก่
น่าจะแม่น
พุ่นน่ะหมายพี่น้องเอ้ย มันถ่ายโดนบ่ได้ กล้องฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ย้านกล้องพังอีก สิบ่ได้เฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย คลิป พุ่นเบิ่งหมายพี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็น พุ่นแม่บ้านผมก็ตกอยู่พุ่น กางร่มพี่น้องเอ้ย บ่กางร่มบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อนหลาย ฮ้อนแดด EP 95 พุ่นประธานเราก็ลงอยู่ข้างใต้พี่น้อง เราก็กางร่มไว้ แล้วฮ้อนแดดแล้วเรามาอยู่ฮ่มพุ่นพี่น้อง พุ่นเราดีอยู่พุ่น พุ่นใกล้ๆก็อยู่สุดๆพุ่น เซียนเบ็ดอีกกลุ่มหนึ่งลงไปทางใต้พุ่นพี่น้อง มันฮ้อนแดดแฮงหลาย นี่ล่ะ ฝายไม้บ้านกุดเป่ง ทางคำเขื่อนแก้วพี่น้องเอ้ย ยโสธร หมายงามอยู่พี่น้อง น้ำไหลงามดีอยู่ เอ้า ขอไปปิดคลิปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้อง สิตกต่ออยู่ดอก มันแดดแฮง กล้องฮ้อน นะพี่น้อง นอนลุกขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มาปิดคลิปกันอยู่บ้าน นี่นะพี่น้อง หมานแน่อยู่ EP นี่ ปลา 4 โล 2 ขีด ส่ำกะหักกะตาออกแล้วคือ 2 ขีด หมานอยู่พี่น้อง อยู่ฝายบ้านอิหยังล่ะ ฝายบ้านหยังก็เฒ่า ฝายบ้านกุดเป่งพี่น้อง ลงหน้าลงหลังนอนลุกใหม่พี่น้อง EP 95 ได้อยู่พี่น้อง มีตัวงาม ฝายบ้านกุดเป่ง แต่เว็นมีแต่ตัวน้อยๆ ค่ำมามีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย EP นี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง EP หน้าจะว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ